โดย
กาให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อขอให้ทำงานมีแต่ความเจริญขอให้มั่งมีขอให้ร่ำจะรวย
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ
โดย
เพราะว่าสิเฮ็ดเวียกงานอีหยังก็ขอให้เจริญเจริญเนาะ กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุขคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ภายในประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะมาพบมาพ้อกันเมื่อนี้แม่น้องมินตาสิพาพ่อแม่พี่น้องออกไปทางบ้านน้องผงคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่ามีทางอ้าย ที่เฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ได้ ฝากเงินมาเนาะให้ทางน้องผงแล้วก็ครอบครัวเพิ่นเนาะ สิเป็นเงินเท่าใดพี่น้องเอ๋ยเนาะไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะอยู่ทางบ้านน้องผงพี่น้อง ยืนรอถ่าน้องพงก่อนพี่น้องเลยอากาศร้อนแห้งแห้ง <laughs> ก็ลงมาแต่เฮือนเพิ่นวะ โดยสบายดี โดย เป็นได้บ่ได้ไปทางใดบ่มาเนี่ย
บ่หำเจ็บหัวได้นอนในเรือน
เป็นไข้อีกแล้ว
เลยเพิ่นตากแดดดินน้ำเมื่อวานเนี่ยมันมืดเลย
เป็นไข้เรื่อยแท้เนาะ
เพิ่นอาบน้ำตากแดดได้เพิ่นดินน้ำ
เพิ่น ป้าคือได้ส่งผมใหม่วันนี้
โดย
<laughs> สบายดีลูก โดย เป็นยังได้ไปหลินบุญปีใหม่ม่วนบ่ลูก
ม่วนอยู่
หลินอยู่ไสเนาะบุญปีใหม่นี่
บ้านน่ะบ่เพิ่นนะ
<laughs> หลินอยู่บ้าน
โดย
น้องพงไปหลินใส่บุญปีใหม่นี่
กะไปเล่นบักแหน่กับน้ำบ้านแหน่
อ๋อหลินอยู่บักแน่ติ
โดย
เสียงใดหน้าบ่นี่
โดยได้น้ำมันดังแฮง
คือเสียงดังแบบอันนี้แท้
โดยเพราะว่าแต่โดนเนาะแต่ พอเพิ่นตายแล้วได้2 ปี 3 ปี 4 ปีแล้ว
ได้เปลี่ยนใดบ้างบ่
ก็บ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อนะ
เออ ป้าเสียงลมบุดบุด
โดย
วันนี้นั่นบ่ได้ไปหาอยู่หากินบ่มานี่
บ่ได้ไปเพิ่นเจ็บหัวแต่เช้าเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปเพิ่น
อ๋อเจ็บหัวเป็นไข้
ไข้เด้ โดยก็เอายาเพิ่นกินเพิ่นก็นอนเลยยังบ่ทันนอนตื่น
แม่นแหละ อากาศก็ร้อนร้อนเนาะ
โดยเพิ่นไปเล่นน้ำตากแดดวานเลยน้อง
หากไข้แน่คือมีลมแน่มานี่
โดย
เอ้ยออกมาเอาเงินมาให้ <laughs> มานี่ มีอ้ายอะนะใจดีเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยแหละเพิ่นฝากเงินมาให้
โดย
น้องผง500 บาทเพิ่นว่า
โดย
ให้อะนะ น้องผงซื้อ เครื่องใช้ในเฮือนในชาตินี่แหละเนาะซื้อหยังก็ซื้อเพิ่นว่านะ <laughs> เงิน500 บาทเนาะ
โดย
ให้น้องพงโอ้ย
ขอบใจเด้ อ
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเนาะอานาแม่น้องมินตาถ่ายคลิปเนาะแล้วก็เพิ่นก็รู้ตนสงสารน้องพงแล้วก็
โด ย โดย
เป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเพิ่นว่าเนาะให้น้องพงแล้วก็ลูกๆพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินในเฮือนในซ่านนี่แหละเพิ่นว่า
โดย
แล้วก็คือเพิ่นเห็นว่าน้องพงนี่ก็พัดลมก็บ่มีแน่แม่นบ่
โดยบ่มีหยังเลย
บ่มีผัดไฟฟ้าก็บ่มีเนาะคันสิซื้อพัดลมหั้นนะ
โดยโดย
ก็ถ้าเฮา
ก็บ่ได้มีหยังเลยน้องก็เนาะ
ถ้าสิซื้อสายไฟต่อจากแม่มากะ ยาวเนาะ
โดย ก็บ่มีเงินซื้อเนาะเขามาซื้อไผต่อมากันนะ
บ่มีเงินซื้อเนาะ
โดยมันก็แพงเนาะ
เพราะว่าคือเดี๋ยวนี้ผัดอีหยังก็แห้งแพงเข้าหั้นนะเนาะ
โดย
สินค้าเฮาแพง ถ้าเงิน500
โดย
บาทก็ถ้าแลกเป็นเงินกีบลาวเฮาก็หลายเติบอยู่เนาะน้องพง
โดยน้องก็ไปเฮ็ดแรกเนาะ
<laughs> เป็นเงินกีบก็เดี๋ยวนี้ก็ตกอยู่1,000ก็500,000เด้เฮาแลกเด้ถ้าว่าเป็นถ้า500 บาทก็มีอยู่250,000 กีบเนาะ
โดย
ก็ถือว่าหลายสมควร
โดย
น้องมิตรไปทางใดมื้อนี้
ก็ อยู่ในบ้านเห็นลูกไปเล่นในบ้านแต่เช้ามันแดดก็อาบน้ำเลย
<laughs> เออ ในบ้าน มาเมื่อก่อนผัด โอ้ว่าสิมาชวนน้องพงไปหาหน่อไม้ว่ะบ่จักทางไปว่ะ
โดย น้องมาอยู่น้องน้องเล่นสงกรานต์ได้บ่
<laughs> แม่นเด้ ลมแห้งๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าเสียงเบาก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าลมแห้งเพราะว่า
โดย
อากาศร้อนอยู่ห่างแห้งพี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นจังได๋น้องพงหลังจากแจกเฟซแจกไลน์มีคนโทรมาหาอยู่บ่
ก็มีอยู่เนาะก็หลายคนเข้ามาอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ไผจริงใจหั้นนะ
<laughs> อ๋อ
เขามาแอบมาลมมาซื่อแหละแต่ละคน
โดย
ถามไผจริง
กะบ่เป็นหยังเนาะกะเฮาก็ยังโสดเนาะ
โดยก็บ่เป็นหยัง ก็โสดเนาะ
<laughs> นั่นแหละคนโสดก็มีคนโทรเข้ามาหลิ้นนำแหละเนาะ
โดยก็มาหลิ้นมาคุยกันนั่นแหละคุยลมซื่อๆก็บ่มีไผดอกว่าสิมาการฮักแท้เนาะ
โดย กะ โดย
มาเบิ่งแยงน้องกับลูกกับเต้าเนาะก็คุยไปเรื่อยๆแหละเนาะ
ก็ยังคุยไปเรื่อยๆเนาะ
โดยคำไผฮักแท้ก็มาสู่ขอนำพ่อแม่น้องก็เอาหั้นนะ
โดย ก็ถ้าว่าเพิ่นบ่ติบ่หยังเฮาเนาะเพราะว่าเฮาก็เป็นคน
โดยเพิ่นบ่ติว่าเราเป็นแม่ฮ้างเนาะแถมทุกข์ยากอีกนะอิสังก็บ่มีเนาะแม่ฮ้างก็ลูกสี่คนน่ะย้านมีไผฮักไผมักอีกนะน้องว่า
แม่นๆ เฮือนซานบ้านซองเฮาก็คือเห็นหั้นแหละเนาะ
โดย
โดย
บ่มีหยังเลย
น้องพงก็ยังคันสิเว้าแล้วก็ยังทุกข์ยากเพิ่นว่าน้องพงเพิ่นว่าเนาะย้านแบ
โดย โดย
บว่าจังใดเนาะย้านเพิ่นรับบ่ได้เนาะน้องพง
โดยแม่นแล้ว
ก็คือที่ผ่านมาก็น้องพงก็เคย ได้ผัวมาแล้วตั้งสองคนเนาะ
โดย
ก็เพิ่นก็อยู่นำบ่ได้ก็ย้อนว่า จังไดน้องพง
ก็ญ้อนทุกข์ยากในบัดนี้ก็เพิ่นก็บ่หาเงินหาคำเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหั้นนะ
เพิ่นบ
เพิ่น่มีแต่ลิ้นหลายกว่า
มีแต่ลิ้นหลายกว่าเนาะ
โดย
โดย
น้องก็เลยต่างคนต่างแยกทางกันดีกว่า
แยกกันดีกว่าเพราะว่าเขาไปต่อกันบ่ได้เนาะ
โด
โดย
ย
น้องผงเลี้ยงไก่ขายบ่คือเห็นหลายๆตัวในตาราง
ก็มีอยู่เนาะไก่น้องแน่ไก่นั่นแน่ของน้องแน่ไก่สองเจ้าเนาะ
อ๋อ ไก่สองเจ้าสามเจ้าเนาะ
โดย เลี้ยงพอได้ซื้อเวลา ลูกเป็นไข่เป็นนาพอได้ขายอะนะ
โอ้พอได้ขายซื้อสู่ลูกสู่เต้ากินเนาะ
โดย โดย
คือว่าอะไรเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ต้องสู้แน่
โดย
<laughs> บ่ได้รับจ้างอย่างบ่ช่วงนี้
บ่ช่วงนี้มันแดดแฮงเนาะรับจ้างหยังบ่ได้เลย
อ๋อ
แดด
แดดแห้งคือว่าแหละเนาะต้องรีอยู่เฮือนก่อนเนาะ
โดย โดย
น้ำในน้องพงนี่กินอยู่ไส
ก็ ไปตักเอาอยู่ห้วยพู้นเนาะ
ไปตักอยู่ห้วยพู
โดยน้ำกินน้ำใช้ก็อำแม่
อ๋อ น้ำกินแล้วไปตักอยู่ห้วยบ่ได้ซื้อน้ำอนามัยบ่
โดย บ่มีเงินซื้อนะ
อ๋อ บ่ได้ซื้อน้ำอนามัย
โดย
เพิ่นไปตักเอาอยู่ห้วยพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดยตักเอาน้ำสร้างขุดนี่แหละ
ป้า เอ้ยก็เคยไปอยู่แต่
โดย
คันสิเว้าแล้วก็แต่ยังน้อยพุ่นไหน <laughs> ข้าวอะนาเขาเอิ้นไอ้น้ำสางวังถ้ำเสือได้เอ้ยเคยไปอยู่แต่ก่อนหั่นเนาะ
โดย โดย โดย
หาบมาป้าเผื่อสิฮอด
โดย
น้องพงว่ายัง กินน้ำแบบนั้นอยู่เนาะเดี๋ยวนี้นะเนาะอ้าหาก็โห่ได้นี่
โดยยังกินแบบนั้นอยู่นะ เออก็ต้องไปตักเอาไปกินอันพุ่นเนาะคำบ่ไปตักก็บ่มีกินเนาะคำว่าสิซื้อก็น้องบ่มีเงินซื้อเด้
<laughs> เดยเดยเดย
จักอะไรสิซื้อเกลือไปเป็นนัวจักอะไรส่งลูกเรียนเลยเนาะน้อง
หลายอย่างหลายแนวเนาะ
โดย
อืม โดยน้องพงเนาะเอ้ยขออนุญาตถามอีกแน่เด้อ
โดย
ว่าคือว่าได้ยินข่าวว่าอันน่ะมีแฟนฝั่งไทยสิมาสู่ขอนะแม่นอยู่บ่เนาะ
ก็แค่ข่าวลือซื่อเนาะก็บ่แม่นเนาะ
อ๋อข่าวลือซื่อๆบ่ซั่นนะ
โดยบ่แม่น
โดยอ่า
ก็น้องเพิ่นเห็นน้องทุกข์ยากเนาะน้องก็เป็นแม่ฮ้างลูกสี่แหน่เพิ่นก็คงบ่เอาเนาะเห็นน้องทุกข์ยากนะ
อ๋อ เพิ่นเห็นลูกเฮาหลายบ่เนาะ
โดยเห็นลูกน้องหลายแหน่เพิ่นก็เลยบ่อยากเอาเนาะ
ก็คือว่าครอบครัวเฮาก็คือเห็นแหละเนาะสภาพเนาะโดย
โดยคือเห็นทุกข์ยากคือเห็นแหละ ก็บ่แม่นเนาะแค่ข่าวลือเพิ่นซื่อๆเนาะ
โดยโดย ก็ยังบ่แม่นมูลความจริงเนาะนะ
โดยยังบ่แม่นก็คือเก่าน้องก็โสดคือเก่าเนาะ
ยังโสดคือเก่า
โดยยังบ่มีผู้ใดเข้ามาในชีวิตน้องเนาะ
อ๋อ โดยเนาะมาฮอดนี่ก็สิบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพราะว่ามื้อนี้ก็มีอันน่ะอ้ายทางฝั่งไทยเพิ่นได้ ลุตนสงสารน้องพงพี่น้องเอ้ยเนาะกับอันน่ะลูกๆเพิ่นแหละเพิ่นเห็นครอบครัวน้องพงนี่ยังขาดหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเพิ่นก็เลยดูตนสงสารก็เลยฝากเงินมาให้ทางน้องพงและก็ลูกๆนี่เป็นเงินอยู่จำนวน500บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต้องขอแสดงความขอบคุญขอบคุณทางอ้ายเฮาเนาะที่รู้ตนสงสารทางน้องแล้วก็เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ทางน้องมินตาพร้อมได้เนาะซื้อขนมเพิ่นว่าเนาะ
โดย โดย
ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณทางอ้ายนํเนาะโดย
โดย ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อขอให้ทำง งานมีแต่ความเจริญขอให้มั่งมีขอให้ร่ำจะรวย
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ
โดย
เพราะว่าสิเฮ็ดเวียกงานอีหยังก็ขอให้เจริญเจริญเนาะ
โดย
โดยตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้คือว่าแหละเนาะน้องพงษ์
โดย
เพราะว่าเงินกีบหนึ่งสตางค์หนึ่งนี่ก็เพื่อเฮาสิหามาได้นี่ก็ป้าโทเนาะ
โด ยแม่นแล้วเหนื่อย
บ่แม่นสิเฮาหามาได้ง่ายๆเนาะ
โดยเพิ่นก็เมื่อยแล้วเพิ่นไปหาได้แต่ละบาทแต่ละใด
โดย ก็ถือว่าเป็นบุญหลายเนาะที
โดย่
น้องพงษ์แล้วก็ทางน้องมินตาแน่ก็ได้รับทางอ้ายเนาะ ก็ขออวยพรให้ใส่ให้อ้ายจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
โดย
โดย มาฮอดนี้ก็สิได้จบคลิปก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็สิได้จบคลิปกับน้องพงษ์นี่แหละก็ขออวยพรใส่ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอด ปีใหม่เนาะเพราะว่าปีเก่าผ่านไปแล้วปีใหม่เข้ามาก็ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ๋ยเนาะถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี